สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็29พฤษภานะครับ ก็ รดน้ำไปได้งาชุ่มมาละ นี้กระเจี๊ยบ ก็คิดว่าจะ ย้ายนะครับ ย้ายไปอยู่ข้างล่างบ้างเพราะว่าข้างบนนี้ไม่ค่อยโต เดี๋ยวก็หยอดไปเรื่อยครับ ถั่วพงถั่วพู ก็ หมาเข้าอีกแล้ว หมาแม่งเข้าตลอดเลยช่วงนี้ ไปเจอรูมาแล้วอุดไปแล้ว ต้นเถานี่ มันแก้วไม่รู้ว่าน้าผมเอามาปลูกทำไม ผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวว่าจะเอาออกนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้กลับมาจาก งานแล้วก็ เดี๋ยวจะมาถางขอบบ่อนะให้สะอาดเลย คิดว่าอยากจะปูหญ้าครับ โอ้ยเหนื่อยแล้วเกียดเดิน นี่ย้ายมาสองต้นมานี้กระเจี๊ยบน้อย นะครับ เดี๋ยวเลี้ยงปลากันดีกว่า มาดูซิว่าปลาที่เรา เลี้ยงมาแค่ไหนละ โอ้ ไม่รู้ว่ายไปไหนก็ให้เล่มหมดแล้วนะ ก็เมื่อเช้านี้น้ำขุ่นพอสมควรนะครับ มันเป็นฝ้า เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ มาทิ้งอาหาร ให้อีก กินกันเยอะมาก ความจริงผมก็ดูใน YouTube นะ ที่เขา เอา ใส่สวิงนะครับอาหารใส่สวิงแล้วก็ หย่อนลงไปในน้ำ แล้วก็ให้ปลากิน แต่ว่า ลองซื้อสวิงมาแล้ว มัน รอดเพราะว่า อาหารที่ให้นะครับมันเป็น อาหารเม็ดเล็กนะเพราะว่าปลามันยังเล็กอยู่ แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่ากินดีนะครับ ชมไม่ได้ปลาบอกเนี่ยเดี๋ยวแม่งไม่แดกเลย การเลี้ยงปลานี่ ผมก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลยแค่แบบว่า ใจรักอะครับอยากจะเลี้ยง มาตั้งนานแล้วคิดมาตั้งนานแล้ว แต่ทีเนี้ย โอ้โหปัจจัยหลายๆอย่างครับสำคัญทุกอย่างเลยสำหรับเพื่อนๆที่ ดูแล้ว คิดจะเลี้ยงปลานี่ หนึ่งเลยนะครับสำคัญที่สุดคือแหล่งน้ำคุณต้องมีแหล่งน้ำก่อนนะครับไม่ใช่คุณคิดว่าเฮ้ยจะขุดรอฝนรอฟ้าหรือบ้านไม่ใกล้น้ำอะไรเงี้ยอย่านะครับ บอกเลยเสียดายตังค์เจ๊งแน่นอนครับ ผมนี่ก็ชุดแรกปล่อยไป 1,000 กว่าตัวไม่รู้ว่า รอดหรือเปล่านี่ก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์รอดเพราะว่า นี่เห็นน้ำเต็มๆบ่ออย่างเงี้ยนะครับผมขุดลึกประมาณ3 เมตรนะครับ3 เมตรนี่ ตอนนั้นเปน้ำไม่ได้ หาน้ำไม่ได้ น้ำเหลือแค่หัวเข่าครับ ข้างล่างเนี่ยน้องลงไปบอกปลาตายเกือบหมดอะคือมันเหม็นเน่าอะ ก็วันนี้ อากาศดีด้วยนะครับไม่ร้อนมากเช้านี้ไม่ร้อนมาก โอ้มือสั่นเลย เหนื่อย โอเค โอ้เยอะเลยครับ ตอนหน้านี้น้ำขุ่นฝนตกลงมาโอ้โหไม่เห็นตัวปลาเลย ก็นะครับเพื่อนๆ ที่สนใจจะเลี้ยงปลาเนี่ยต้องศึกษาให้ดีๆนะครับ ต้องศึกษาให้ย้ำเลยว่าต้องศึกษาให้ดีๆเพราะตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าจะเอาไอ้ต้นหญ้าเนเปียเนี่ยมาทำอาหารด้วยแต่ทีนี้ปลูกไม่ทันแต่ว่า อีก 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยคิดว่า น่าจะมีเยอะครับไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าจิ้มไปหน่อยมันก็ขึ้น เดี๋ยวเรื่องพันธุ์หญ้าเนเปียเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับ โอเคเริ่มละมันเริ่มแล้วเห็นไหมครับมันเริ่มลอยหัวกันแล้ว ทีนี้มันก็จะไม่กินละ เริ่มจะไม่กินละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน เกิดอะไรขึ้น <laughs> นี่ครับกินกันไปหน่อยเดียวอาหารยังไม่ยุบเท่าไหร่เลยเนี่ยเอามา อาหารยังไม่ยุบเลยครับ แต่แบบ พี่แกเล่นหยุดแล้ว อ่ะเดี๋ยวค่อยๆเลี้ยงกันไปครับ